สวัสดีค่ะพบกับช่องพรทิพย์ ชาแนล อีกแล้วนะคะ และตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บไข่พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เวลา 5:30 นะคะ เราจะมาเก็บไข่ไก่กันสำหรับการเก็บไข่ไก่วันนี้ก็เป็นรอบที่2นะคะ เมื่อเช้านี้นะตอนช่วงสายๆของวันนี้เราก็ได้เก็บไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อไข่ไก่ที่บ้านนะคะ ก็เลยได้เก็บจากคอกไก่ให้เลยนะคะ เก็บคอกไก่ให้สดๆร้อนๆเลย ไข่ไก่ของเราวันนี้โดนเจาะ นี่นะคะเป็นไข่ไก่ของเราซึ่งอายุเลี้ยงมาทั้งหมด8 เดือนแล้วสำหรับการสั่งแม่ไก่นะคะ ก็จะสั่งไก่สาวจากฟาร์มมา ต้องมาเลี้ยงต่อ ประมาณ1 เดือนนะคะเขาก็จะให้ไข่ฟองใหญ่มาก นี่ ฟองใหญ่มากเลยจ้า เลี้ยงประมาณ1 เดือนนะคะเขาก็จะให้ไข่เรานะคะ อาหารก็จะให้กินอาหารเม็ดสำเร็จรูป ที่มีโปรตีน 17% ขึ้นไปนะคะ ไข่ยังร้อนๆอยู่เลยนะ ไข่สดจากแม่ไก่ของเรานะคะ แม่ไก่ก็จะเริ่มทยอยไข่ตั้งแต่ตอนเช้า มืดเลยนะคะ แล้วก็ไข่ให้กับเราทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้เวลา 5:30 เราก็ได้เก็บไข่ไก่เป็นรอบที่2แต่ว่าแม่ไก่ก็ยังจะไข่ต่อนะคะ เป็นบางตัวก็ยังจะมาไข่ให้เรานะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บคอกต่อไปกันค่ะก็จะมาเก็บคอกนี้ต่อเลยนะคะ อันนี้ไว้ใส่ไข่ ส่วนอันนี้ก็เป็นอาหารนะคะ วันนี้เราได้เลี้ยงอาหารเข้าไปแล้วให้อาหารไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ไปเช็คดูว่าเขาอิ่มหรือเปล่าถ้าเขาไม่อิ่มก็เราจะได้เทอาหารให้ต่อนะคะ มีสุนัขน้อยด้วย เข้ามาเลยค่ะ ก็จะเห็นว่า อาหาร กินหมดแล้วนะคะกินหมดแล้วแปลว่าเขาไม่อิ่มนะเราก็จะมาเทอาหารใส่เพิ่ม หลักการให้อาหารนะคะเราก็ให้ทีละน้อยๆพอนะไม่ต้องให้เยอะแยะมากมายนะคะเป็นการกระตุ้นการกินของไข่ด้วย ส่วนมากแล้วถ้าเกิดเราให้เยอะๆอาหารก็จะเหลือ อาหารก็เหลือแล้วก็จะไม่กินต่อ ก็เหมือนคนเนี่ยแหละค่ะ ก็อยากกินอาหารที่แบบปรุงสดๆใหม่ๆแบบนี้นะคะ จะได้อร่อย ก็คือให้ทีละน้อยๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไข่ไก่กัน ดูตะกร้านี้ ไข่ไก่ตอนนี้ฟองใหญ่แล้วนะคะ ไข่ไก่ฟองใหญ่แล้ว นี่นะคะ ไข่ไก่รอบสองประมาณนี้นะ ไข่กันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเก็บไข่กันค่ะ คอกนี้ก็ได้เก็บไปแล้วนะคะ เมื่อเช้าเก็บไปแล้วนะ ก็เลยทำให้ไข่ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเราได้เก็บไปแล้วนะส่วนหนึ่ง ไข่สวยนะคะ ไข่สวยมากๆ แล้วก็แข็งแรง เปลือกแข็งด้วยนะคะ หลายครั้งนะได้ยินเสียงหล่นแบบว่าดังมาก แต่ว่าเปลือกไข่ไม่แตกนะ แป๊บนึงแป๊บนึงใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง น้องอยากเข้ามาด้วยหนูเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวไก่จิก
สำหรับอากาศนะคะ สำหรับอากาศช่วงเช้าก็จะหนาวนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว แต่ว่าสายมานี่ก็ร้อนเหมือนเดิมนะคะ ร้อนเหมือนเดิม ถือว่าก็ยังไม่ได้เข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ อากาศยังร้อนอยู่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บคอกอื่นเพิ่มกันเลยค่ะ เรามาเก็บคอกนี้ต่อกันเลยค่ะ ฮัลโหล ไม่มีเพราะเก็บไปแล้ว อันนี้ก็จะเหลือแค่ตรงนี้นะที่เรายังไม่ทันได้เก็บนะคะ ให้แม่ไก่ออกก่อนนิดนึง นี่นะคะเขาไข่ไว้แบบนี้นะ นี่ ไข่ไว้แบบนี้นะคะ เราก็มาเก็บไข่กันเลย เราไปเก็บคอกนี้กันต่อเลยค่ะ และนี่ก็คือ ไก่นางเอกของเรา นี่นะคะ โอ้โห ขอบคุณนะแม่ไก่ นี่นะคะดู นางเอกของเรานะคะ ออกไข่ ให้อย่างเยอะ นางเอกของเรา นางเอกของเราเป็นไก่ที่ทดลองเลี้ยงในกรงตับนะคะ ปรากฏว่าได้ผลผลิตดีมากๆเลยนะคะ ที่ไก่ที่อยู่ในกรงตับ ออกไข่ให้เราทุกตัวเลยนะคะ ออกครบ ได้ไข่ไก่ 100% นะคะ แล้วก็เป็นไข่ที่ ฟองใหญ่ สวย ฟองใหญ่ฟองสวยนะคะ ใหญ่กว่าไก่ที่เลี้ยงปล่อยพื้น น่าจะเป็นที่เขาได้ กินอาหารที่เพียงพอแล้วก็ ไม่สูญเสียพลังงาน ก็เลยทำให้ ได้ผลผลิตเต็มที่ ได้ไข่ฟองโต อย่าง ไก่ไข่ที่ปล่อยพื้นเขาก็จะมีการเดินเล่น ก็ทำให้สูญเสียพลังงานไปนะคะ แทนที่จะ มาออกไข่มาผลิตไข่ฟองโตให้เรา โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บไข่กันเลยนะคะ ไข่ที่อยู่ในกรงตับได้ไข่ไก่ได้ผล 100% ส่วนไข่ที่อยู่พื้นนะคะ เป็นรุ่นเดียวกัน ได้มาพร้อมกันนะคะ แต่ว่าแบ่งใส่กรงตับ แล้วก็ที่เหลือก็ลงพื้นแบบนี้นะคะ ก็จะให้ไข่ในปริมาณที่น้อยกว่าตัวที่อยู่ในกรงตับบรรยากาศในคอกไก่เวลา2
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ
ทุ่มนะคะ วันนี้ พามาส่องไก่ตอน2 ทุ่มนะคะ ดูนะคะว่าเขาทำอะไร นี่นะคะ มี แม่ไก่2ตัว อยู่ด้านบน ขึ้นไปเกาะอยู่ด้านบน2ตัว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเกาะบนกิ่งไม้ที่เราทำไว้ให้นะคะ หรือว่า แถวอีสานเรียกคอนนะ คอนไก่ ก็คือเป็นที่อยู่ของไก่นั่นแหละ เป็นทำกิ่งไม้ไว้ให้สำหรับไก่ให้เขาขึ้นไปเกาะขึ้นไปนอนนะคะ หลังจากที่เก็บขี้ไก่แล้วนะคะ เราก็โรยปูนขาว จากนั้นก็โรยแกบดำนะคะ นิดหน่อยนะ ไม่ได้โรยเยอะ แล้วก็ มีฟางนะคะ ก็เลยเอาฟางมาโรยอีกทีหนึ่ง เอาไว้ให้แม่ไก่ได้คุ้ยเขี่ยเล่น นี่นะคะ ขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้เต็มเลย ส่องไก่เวลา2 ทุ่ม ในข้อไก่จะมีไฟสีส้มด้วยนะคะ ไฟสีส้ม เป็นไฟไล่แมลงนะคะ เป็นไฟไล่แมลง แล้วก็แสงสีส้มมีผลต่อการ ออกไข่ของแม่ไก่ด้วยนะคะ เป็นการเพิ่มแสง เพิ่มแสงมาจากแสงธรรมชาติ ซึ่งโดยปกติแสงธรรมชาติก็จะมาตอนสายๆ แต่ถ้าเกิดเรามีไฟสีส้มเราตื่นมาเราก็สามารถเปิดให้เขาได้เลยนะคะ ตี 5:30ก็เปิดให้เขาได้เลยนะ เป็นการเพิ่มแสงให้กับแม่ไก่ จะทำให้แม่ไก่ไข่เร็วขึ้นนะคะ ปกติแล้วก็จะปิดไฟประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ เดี๋ยว 2 ทุ่มครึ่งเราก็จะไปปิดไฟกัน โอเค ไปแล้ว